ระแย่อะไรระแย่ละ
เราแย่ละเราต้องเอาจริงละ
ได้เลย
ทีมมึงอะใครอะเหี้ย
เปิดบอล
ไป
งอกอะใครอะไอ้งอกใครอะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวว่าเอาจริงเลย
ไอ้งอกงอก
อุ้ย
ไป
เอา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 
ไป ไป
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
go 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 go
โอ้ย
อย่าไปโอ้
อุ้ย
go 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 go
สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็มาเล่น Roblox อีกแล้วนะครับมาเล่นโหมดเอ่อ blue lock เป็นโหมดฟุตบอลแข่งกันนี่แหละทีมเนี่ยเราจะแบ่งกันทีละสองคนนะครับผมทีมละสองนั่นเองป่ะ มาปัญญาเราจะลุยด้วยกันปัญญา
มามา
มา
เอ้ยปัญญาเร็วปัญญา
อุ้ย
เออเร็วอยู่เร็วอยู่
แล้วแล้ว
เอ้ยปัญญาเร็ว
เตะเต็มข้อ
ไปเต็มคอรอดเต็ม
เต็ม
เต็มข้อเออ
แข้ง โอ้
เตะแซมเข้าโกแทนเนี่ย
เดี๋ยวจะไหลเป็นตัวนี้เลยอ่ะ
คือเตะแซมเข้าโกแทนเนี่ย เออเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เข้า
เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยส่งบอลอืม
นิดเดียว อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเฮ้ยเย้
นี่เกม เออโอ้ปราได้ โอ้อุ้ยอุ้ย
เอา
เซนบอลเอาเซนบอลไอ้
อุ้ยเอา เอ้ยโอ้ยไม่เข้า ไม่เข้าได้ไง
เออ
อุ้ย เจ๊ไอแซมกันไม่ได้หรอกไอแซมอะ
เฮ้ยเอาเอาเซลเอาเฮ้ยเซลเฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ฟาดไหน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 โอ้
โอ้ยโอ ย
go go go
ระแย่อะไรระแย่ละ
เราแย่ละเราต้องเอาจริงละ
ได้เลย
ทีมมึงอะใครอะเหี้ย
เปิดบอล
ไป
งอกอะใครอะไอ้งอกใครอะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวว่าเอาจริงเลย
ไอ้งอกงอก
อุ้ย
นี่ไงหลอกบอล
โอ้ยสวยสวย
อุ้ย
สวย
หลอกบอลเตะ
อุ้ยแล้ว
สวยสวย
เลยเร็วเร็วเร็วอีกเร็วอีก
อ้า
ไอ้งอกมึงใครวะไอ้งอก
ไอ้งอกเหรอไอ้งอกเหรอไอ้น้อง
ไอ้ กูแกกูแก
นี่ไง
กูไม่ใช่งอก
ไอ้งอกไอ้งอกเอ้ย
เอ้ย
กูไม่ใช่งอกเลย
ไป
อุ้ย
เอา
ไปไป
เอ้ยเอาเอา
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
go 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 go
โอ้ย เกมนี้ไม่มีฟาวเกมนี้ไม่มีฟาว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำดีแซมทำดีอืม
อืม
อืมไม่ได้
แย่แล้ว
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออ
โอ้
อุ้ย
ไป
กลับไปกลับไป
อุ้ยด้วยความเร็วแสงโอ้ย
โอ้
เออ
ปัญญาขึ้นไปเลยปัญญา
โอ้
เอา
โอ้ ไปเอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเอ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แย่งกันดิปัญญาแย่งกัน
เอ้ย
ไป
เอ้ย
โอ้ย ไปแล้วจังหวะนี้
แซมเตะขึ้นแซมเตะขึ้น
อุ้ย
อุ้ยได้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 
ไปละ
อย่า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 
อุ้ยอุ้ย
อย่าไปโอ้
อุ้ย อ้
go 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 go
ปัญญาแย่งมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยมันเตะมันเตะ
โอ้โอ้
เตะกลับนี่ไงนี่ไงเต็มคารา
โอ้ กรีดร้อง
ไข่เลย
เบล
กูไม่ไหวแล้ว
เออ
กูไม่ไหวแล้ว
แซมแซม
จ้า
โอ้
เออ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ
ไม่ ปัญญาเราไม่ไหวแล้ว
พอแล้วปาไดปาได
เออเลยคะแนนละเงามากเลย
เราเราก็ไปได้หรอ อุ้ย
โอ้ย
เตะอัดประหลัดบอก
เฮ้ยแซมส่งไอ้แซมมาเหรอ
อ่า
โอ้โห
มึงส่งไอ้แซมมามึงผิดแล้ว
เออ
ส่งเลยบ้านมามึงส่งเลยบ้านมา
เลย ไปไปไปโอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
กูบอกเลยสิบสองสิบเอ็ดแน่นอน ส่งไอ้แซมมาแน่เอ้ย
เออ เฮ้ยเอาว่ะโอ้ย
โอ้ยชอโล
ไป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 
โอ้ยเอา
หลานเด็กอะ
เรียนโดนบอล
ทำเทกัน
แต่ไปแต่ไป
กัน
เร็วกระสุนลงจักรมาได้ไงวะ
กระสุนมึงเจอเอาอีก
ไม่รู้
เฮ้ยปัญญา
ปลาไดไม่เป็นละกองไอ้ปีปีอันนี้ยังไม่ไปเป็นอันนี้
เออ เอาเลย
อุ้ยมีเข้าวะ
มาแล้วไอ้น้อง
เอาว่ะ เอ้ยโอ้ย
ว้าย กูมาแล้ว
ไม่ใช่ยิง
ไม่นะ
ไป
ไม่นะ
เออ เอาเขาขึ้นไปเอาเขาขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ย
เตะเลยเตะเลย
เอ้ย
จังหวะนี้แหละอืม
เอ้ยจังหวะนี้แหละ
เอ้ยเอ้ยแซมแซมแซมกด
เอ้ย
control พุ่งได้แซม control อะกด control ครั้งเนี่ย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละ
ว้า
โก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 
ลูกเตะอุ้ยหกเพิ่ง
โอ้ no
เหี้ย
ไปดิไปดิ
ต่อมาโดนกูแน่โดนกูแน่
เว้ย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 
ไป
เอ้ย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 
มีโกนเหนียวอย่างกูรับรองไม่ต้องไม่ต้อง
กูทำได้กูทำได้เฮ้ยทำไม่ได้
เวงเวงเดี๋ยวกูทำแทนเอง
ไอ้ตะวันมันทำทำ
โอ้ย
ไอ้จังหวะนี้แหละ
โอ้ย แย่งมาก่อนแย่งมาก่อน
โดนยายาตุเล่โดนยายาตุเล่
แย่งก่อน
เออเอ้ย
ยายาตุเล่
เอาไอ้แซม
แย่งมันก่อน เตะอัดโกเนี่ยเรา
เอ้ยเย็นนาทีสุดท้ายแล้วเตะเลย
ส่งมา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 
ตรงแล้ว
เตะคน
super save เหรอ
เตะ
เอ้ยเอาไว้ เอาว่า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 ได้ว่าได้ว่า
บอลอยู่ไหนบอลอยู่นู่น
โอ้ย
อืมโอ้โหไม่เข้าไอ้ยิง
โอ้ยเตะไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่
อุ้ย
เออ
โอ้ย
เอ้ยโอ้
เฮ้ย โอ้ หมาไอหัวร้อนเว้ยหัวร้อนปัญญาเราไปกันเถอะ
นี่เตะเลย
ไอ้ไอ้เกินไอ้
เออไอเอออันนั้นปาไดนี่เฟิร์สได
โอ้ ยโอ้ยมาด
โอ้ย
ิ
อันนั้นปาไดนี่เฟิร์สได
อุ้ยสี่ลูก
ปัญญาอีกสี่ลูกปัญญาเราเรายังทัน
อ่ะ
นี่สี่ลูกสุดท้ายแล้วนาทีเดียวก็ไหวแล้วมึงอ่ะถ้าเป็นตัวกูเหลืองว่ากูขาดไอโอดีนไอ้เหี้ย้
มา โอ
ไอ้
เฮ้ยแซมมึงมึงเตะไปให้มันเอา
ใคร
กูขาดไอโอดีน
ไหมกูอยู่นี่
ทำไมตัวเป็นสีเหลืองอะ
เออไอ้
กูขาดไอโอดีนนี่
ไอ้วิทยา ไอ้วิทยาไอ้วิทยาไม่งอืดขึ้น
ไปไป
แพ้แล้วอืดขึ้นเลย
ไป
โดนนำแล้วอืดขึ้นนี่เหรอ
เอ้ยแซม
อุ้ย
ไปไปไป
แซมเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่
ไปไป
ไม่เข้าได้ไงวะ
เอาวะเอาวะได้อยู่เอ้ยเอ้ย
ไม่เข้าได้ยังไง
บังบัง เอาวะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยโอ้ยยัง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 
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
ไอแซมปล่อยมันเข้าเหอะไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้ย ปัญญาแย่งมันปัญญาปัญญาแย่งมัน
เอ้ย
เอ้ยปัญญาลูก
อ้าว
ปัญญาจริงๆน้องมึงเอ้ย
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
ชนะชนะชนะ
เออ
ชนะ
เอ้ย
เอ้ย
ชนะชนะ
อือ
ไม่
อือ
นิดเดียว
สิวิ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 
นิดเดียว
แย่แล้วแย่แล้ว
อ้า
เออหนึ่ง ศูนย์
เราทำดีที่สุดแล้วเว้ยปัญญา
เกมอะไรเนี่ยนี่
โอ้ยโอ้เอ้ย
ไอ้แซมไอ้แซมเหนียวมากไอ้แซมเหนียวมากเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไอ้แซมแซมแซม้
เฮ้ยเอา เย เอา
เฮ้ยยัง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 ไม่เข้ายังไม่เข้าครับเส้นอยู่ตะกี้
ปัญญายังมันไม่ไหวแล้ว
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
นั่นมันอะไรอ่ะ
ยังไงเจอเลยวันนักแซมวันนักแซม
อืม
จะเปิดไหนจะเปิดไหน
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง go go
go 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 แอดลิส
go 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 go.
เอาพอแค่นี้ดีกว่าเนาะกับ Blue Lock Roblox นะครับ Roblox Blue Lock กันแหละ บ๊ายบาย